ธรรมวินัยบังพระนิพพาน เช่นมรรคผลไม่เกิด เพราะติดอยู่ที่ศีลสมาธิ และก็ชอบปฏิบัติในแบบที่เคร่งครัด บางรายชอบปฏิบัติอวดโลก เมื่อภาวนาก็ภาวนาแบบมั่วๆ และก็ชอบตำหนิติเตียนผู้อื่น หนักเข้าก็เป็นประเภทปทปรมะ พรหมจรรย์นี้ มิใช่มีลาภสักการะชื่อเสียง ซึ่งเปรียบกิ่งใบเป็นอานิสงส์ มิใช่มีความสมบูรณ์ด้วยศีล เปรียบสะเก็ดเป็นอานิสงส์ มิใช่มีความสมบูรณ์ด้วยสมาธิ หรือญาณทัสนะ เปรียบเปลือกและกระพี้เป็นอานิสงส์ แต่ความหลุดพ้นแห่งใจ อันไม่กำเริบอันใด พรหมจรรย์นี้ มีความหลุดพ้นแห่งใจ อันไม่กำเริบนั่นแหละ เป็นที่ต้องการ นั้นเป็นแก่นสาร นั้นเป็นที่สุดโดยรอบ